ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับ วันนี้ควานก็จะมาอธิบาย งานที่เราทำเมื่อวานให้เกี่ยวกับพลายบัวทองนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็มาอัปเดตเป็นวันจันทร์นะครับ ช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับ เมื่อวานไม่มีเวลาอธิบายให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับ คือพลายบัวทองนะครับ มีอาการตกมันอยู่ก่อนแล้วนะครับ ตกมันได้เดือนหนึ่งแล้วครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลามาดูนะครับ ดูคือเห็นห่างๆนะครับ แต่มาดูเสร็จได้สังเกตที่ที่โซ่ผูกขานะครับ โซ่ผูกที่ขาเขามีแค่ตัว ยู ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ คือตัว ยู นะครับนี่นี่ครับตัว ยู ที่ผูกขาเขานะครับ มีมีตัวเดียวแค่นั้นเองครับ ควานก็เลยคิด วิธีแก้ปัญหาให้ครับ เผื่อตัว ยู หลุด เผื่อตัว ยู นั้นหลุดออกก็เสร็จเลยครับ ไม่มีอะไรป้องกันเลยครับ มีแค่ตัวเดียวครับ เผื่อเขาหลุดโดนยิงยานี่แย่เลยครับ อาการยิ่งแย่แล้ว ควานก็เลยคิดว่า ต้องหาวิธีใส่ตัว ยู เพิ่มนะครับ ก็เลยคิดกับเจ้าของครับ แล้วก็ควานอีกสองสามคนนะครับ ช่วยกันนะครับ พ่อขุมทรัพย์ด้วยนะครับ ก็เลยใช้เชือกก่อนครับ เชือก เพราะช้างตกมันมีอาการเกรี้ยวกราดนะครับ ไม่เชื่อฟังนะครับ เราต้องใช้วิธีแก้ปัญหาครับ ใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกหลายๆอย่างให้เพื่อให้เขาไม่ให้ไม่ให้ดิ้นไปไหนได้นะครับ เราต้องใช้อารมณ์เย็นนะครับ ไม่ใจร้อนนะครับ เพราะช้างเขาอารมณ์ร้อนนะครับ เราทำทีละนิดทีละนิดนะครับ ว่านี้ เขาไม่มีสติอยู่กับตัวแล้วครับ ช้างตกมัน ตกมันหนักเหมือนกันครับ เผื่อเขาว่าตกมันไปหลายๆนานๆครับ สามสี่เดือนจะเป็นอันตรายนะครับ เราก็ไปใส่เพิ่มเป็นสามตัวนะครับ ที่หลักด้วยนะครับ เพิ่ม คือเจ้าของเขาก็ไม่ได้สนใจตรงจุดนี้นะครับ เขาก็ไม่รู้นะครับ ลูกชายก็อย่างว่าแหละครับ กำลัง กำลัง กำลังเริ่มเรียนรู้นะครับ ก็เลยทำการปฏิบัติการให้เขาครับ เพื่อไม่มีเหตุให้มีเหตุที่จะตามมานะครับ เราต้องแก้ปัญหาทีละนิดทีละนิดนะครับแต่เราไม่ได้คิดทำร้ายอะไรเขานะครับ เราใช้อารมณ์เย็นนะครับจังหวะไหน ที่เราเข้าได้เราก็จะเข้านะครับจังหวะไหนที่เราเข้าเขาทำ รุนแรงเราก็ไม่เข้านะครับ เผื่อบางทีเราไปทำรุนแรงเขาล้มมานี่อันตรายนะครับ เพราะ ขาข้างขวานี่ครับ เขาจะพิการนะครับถ้าล้มมานี่ปัญหาตามมาเยอะนะครับ เราคิดไปเรื่อยๆครับทำไปคิดไปนะครับแก้ไข แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ทำอย่างใจเย็นนะครับมีวิธีแก้ปัญหากับช้างตกมันได้นะครับ ทำแบบเงียบๆนะครับอย่าอย่าไปเสียงดังนะครับช้างตกมันเสียงดังไม่ได้นะครับ เป็นการไปกระตุ้นไปไปกระตุ้นอารมณ์ของเขานะครับช้างตกมัน ตอนไม่ตกมันเราก็ฟังก็ก็ฟังเหมือนกันครับตามไม่ทาค่าเขาตกมันนี้ เขาไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะกำลังเขาคิดว่าเขากำลังเขาเยอะนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โปรดเข้าใจครับผมจะถ่ายทอดเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับช้างตกมันครับ เพราะจะเก็บไว้กับตัวก็ เหมือนเดิมครับไม่มีใครรับรู้นะครับ เราก็ถ่ายทอดให้ได้รับรู้หลายๆหลายท่านนะครับ เอฟ ซี ก็ได้เรียนรู้ตามนะครับ จะได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับช้างตกมันนะครับ วิธีรับมือนะครับ ข้างหน้าเราเข้าไม่ได้เราจะเข้าข้างหลังนะครับเราเราเอา จนว่ามัดเขาจนว่าดิ้นไม่ได้ครับเราหลวมไม่ได้ครับหลวมคือเขาก็จะทำร้ายเราเหมือนกันนะครับ เราก็สังเกตไปทีละนิดทีละนิดนะครับเมื่อวาน นั่นคือการแก้ปัญหาครับ เพราะ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับช้างตกมันนะครับ นั้นทำงานไม่สำเร็จนะครับ ถ้าใช้เสียงดังเข้าเข้าใส่นะครับ เพราะจะไปกระตุ้นไปกระตุ้นต่อมให้เขาโมโหร้ายยิ่งกว่าเก่ายิ่งกว่าเดิมครับการใช้กำลังเยอะครับ เมื่อวานคานเมื่อวานควานก็ไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือไม่มีเวลาที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ ครับก็เดิน เขาเพื่อกระตุ้นครับได้ยินเสียงเขาก็จะตามมานะครับ พลายบัวทอง ช่วงนี้ กำลังเยอะครับช่วงนี้ไม่ไม่ใช่ ช่วงตกมันนี่ขาเดินกระเพลกกระเพลกช่วงตกมันนี่ครับขับเร็วนะครับ เขาเร็วมากนะครับไม่ใช่ว่าไม่เร็วนะครับ เดินจำเอาจำเอาเลยครับ โปรดโปรดสังเกตนะครับ ควานก็จะรู้วิธีนะครับ เราก็จะไม่ไปกระตุ้นเขานะครับ จะได้ให้รับรู้นะครับ เป็นเป็นบทเรียนนะครับ เป็นบทเรียนการรับมือกับช้างตกมันในเคสอื่นๆนะครับ บางท่านไม่รู้ครับ ช้างตกมันเขาไม่รู้อะไรหรอกครับ เราไปทำร้ายเขาก็เหมือนเดิมนะครับ นั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกไม่ไม่ถูกวิธีนะครับ เขาไม่รับรู้อะไรนะครับ ช้างตกมันใช้กำลังเยอะครับ เขาไม่รับรู้สึกอะไรนะครับ ถ้าเราไปทำร้าย เอาหอกเอาอะไรไปแทงเขาครับ ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นครับ เราต้อง ต้องเราเราต้องมีวิธีรับมือนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขา ถ้าเขาโดนเหมือนเคสของสิริมงคลนะครับ จะยากครับ เพราะขาเขาพิการด้วยนะครับ เราไม่ได้บางท่าน เอฟ ซี บางท่านมาคอมเมนต์ไม่รู้ว่าเขาเรามัดไว้เขาแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่ประจำเราแค่ทำสำเร็จใส่ตัวยูสำเร็จเราก็ปลดปลดเชือกออกหมดนะครับ ไม่ได้ ขึงเขาทรมานอะไรนะครับ เขาไม่ได้มี ไม่ได้รับอันตรายตรงไหนนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ควานก็จะถ่ายทอดให้รู้คือเสร็จภารกิจเราก็ปล่อยโซ่ทีละ ทีละอย่างทีละอย่างให้เขานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยอิสระเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้ขังไว้ ไม่ขึงไว้ตลอดนะครับ เราจะไม่ขึงเขาไว้ตลอด เราแค่ไปใส่ตัวยูให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัย และมั่นคงนะครับ เขาก็ตกมันใช้เวลานานเหมือนกันเพราะอายุยังหนุ่มนะครับ เพราะอายุยังหนุ่ม ตกมันทีก็หลายเดือนนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเขาเผื่อ หลุดเผื่ออะไรไปนะครับ เราต้องคิดแก้ปัญหาให้เขาครับ เพราะ เจ้าของเขาก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ แค่โยนหญ้ากับ น้ำแล้วก็ ทำความสะอาดหลักนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยช่วยสร้างบ้านให้พลายบัวทองนะครับ ได้มีแดด หลบแดดหลบฝนนะครับ จากใจควานโอ๊ตนะครับ ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับ ทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ควานก็คอยดูแลอยู่ห่างๆนะครับ บางทีบางอะไรก็เดี๋ยวแวะเวียนมาดูครับ ไม่ได้มารบกวนเขาบ่อยนะครับ โอ้ยมา เขาจะใส่ไปทั่วมาฮ่าฮ่าฮ่าเขาไม่รู้หรอกครับ เจ้าของอะไรเขาไม่รู้หรอกครับ ขอบคุณ มากๆนะครับ คือช่วงตกมันตกมันหนักเขาจะไม่รู้ครับ เห็นใครเดินผ่าน ชาร์จหมดนะครับ ช้างตกมันอันตรายครับ นี่คือวิธีป้องกันนะครับ ไม่ให้เขาได้รับอันตรายใดๆครับ คือ คือเสาเราก็จะมาตรฐานมั่นคงแล้วนะครับ เสาอะไรนะครับ มาตรฐานเขาทำไม่ล้มนะครับ เสาคือมาตรฐานแล้วนะครับ เราจะทำสุดความสามารถที่เรามีมีประสบการณ์ได้เรียนรู้มาครับเราก็จะถ่ายทอดให้ได้รับ รู้ รับชมกันครับแล้วก็ถ่ายทอดควานรุ่นรุ่นหลังให้ ให้ได้เรียนรู้วิธีรับมือนะครับกับช้างตกมัน เรามีสติทำงานต้องรวดเร็วครับ รู้หลักวิชาการ ว่าเราจะทำยังไงยังไงก่อนนะครับลำดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เพื่อไม่ได้รับอันตรายทั้งคนกับและช้างนะครับ เขาจะไม่เป็นอะไรนะครับ เราทำงานอย่าใช้เสียงดังครับใช้สติ ใช้สติใช้ประสบการณ์รวดเร็วนะครับทำครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี และ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ควานตลอดและ และและและช้างทุกๆเชือกนะครับ ขอบพระคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับจากใจควานอ๊อดนะครับขอบคุณครับผม